กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
คลองมหาชัยครับเป็นเส้นทางคมนาคมในการศึกสงครามการค้า และก็เชื่อมเมืองหลวงกับเมือง ตะวันตกเรื่อยมานะเมื่อคราวศึกกรุงศรีครั้งที่2เนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงปราบปรามหัวเมืองต่างๆก็ทรงใช้คลองมหาชัยและก็เมืองสาครบุรีเป็นเส้นทางในการเดินทัพของพระองค์คราวรบกับพม่าที่บางกุ้งในปี 2310รัชกาลที่1นะครับ เมื่อปี 2329 พม่ายกทัพเข้ามาที่ด่านเจดีย์3องค์รัชกาลที่1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถไปตั้งรับพระองค์ทรงจัดขบวนทัพเรือ เป็นทัพหลวงเส้นทาง ทัพ นะพอสรุปได้ดังนี้นะคือผ่านคลองมหาชัยไปแม่กลองราชบุรีถึงไซโยกแล้วก็จัดทัพบกทัพหลวงตีพม่าที่ท่าดินแดงซึ่งในนิราศท่าดินแดงที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งนะครับว่าครั้นถึงโขนทวารยิ่งลานแลให้หวาด แหว อารมณ์ดังจะล้มไข้ จนลุล่วงคลองมหาชัยย่านไกลสุดสายในตาแล เหมือนนอกเราที่นิ รามาทุเรศ เหลือสังเกตมุ่งมาหาห่างแห ละกำเดียวเปลี่ยวดิ้นลือดีแล จนล่วงกระแสสาครไป
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ